ตอนนี้ก็หาที่จอดรถก่อน อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ตรงนี้มี
คุณมาถึงแล้ว
เป็นน้ำพุโซดานะคะ โอเคค่ะ เรามาถึงนะคะ นู่น น้ำพุโซดา เดินไกลนิดหนึ่ง เช็คก่อน อุ้ย เอาขวดไปใส่ด้วยเหรอ อ๋อ มีคนเขาเอาขวดน้ำไปใส่ด้วยเหรอ เดี๋ยวเอาขวดน้ำไปใส่ด้วยนะคะ มีไหมขวดเปล่า ใส่ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อะเอาไปก่อนเนาะ หนุนขวดอยู่ตรงนู้น โอ้ เนาะ มีขวดน้ำด้วย ของขายเยอะนะ มีอะไรบ้างเนี่ย มะขาม มะม่วง กุ้ง ต้องเดินทางนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ โอ้ยของกินเยอะมาก เราอยากไปน้ำพุแล้วอ่ะ เป้าหมายของเรา แต่ก่อนถึงน้ำพุนะคะ ใครอยากกินแมลงทอด อุ้ยผักหวาน ถุงเท่าไหร่คะ ถุงห้าสิบ หมวกก็มี เมลอนก็มี เดี๋ยวซื้อเมลอน แตงโม จอดข้างทางก็ได้นะ ลอตเตอรี่ <laughs> นี่ไงน้ำพุโซดา <laughs> ห้ามเข้า ขอดูหน่อย ใช้เครื่องสูบหรือเปล่าคะ หรือว่ามันเครื่องสูบปะ หรือมันพุ่งเองคะ พุ่งเองเหรอ ก็ได้ข้อมูลว่ามันพุ่งเองนะคะ ไม่ได้สูบขึ้นมาเจาะแล้วมันก็พุ่งขึ้นมา ความสูงมันได้ประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตร ประมาณห้าเมตรได้นะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ชิมหรือเปล่า ลองดู น่าจะให้นะ เพราะว่ามีคนเอาขวดน้ำไป ไปใส่นะคะ เราก็เตรียมมาด้วยสองขวด ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ยตรงนู้นก็มีอ่ะ มีทั้งสองจุดนะคะ มีจุดนี้แล้วก็จุดนู้นด้วย นู่นอีกจุด แต่จุดนู้นจะไม่ค่อยสูงมาก เตี้ยแต่ดู ดูมันอร่อยเหมือนกันไหมคะ ได้ได้ชิมน้ำไหมคะ
ได้ชิมครับผม
ตรงนู้นกับตรงนี้ อันไหนอร่อยเหมือนกันหรือรสชาติเหมือนกัน เหมือนกันเลยอืม
ตรงนี้เขาตักให้ชิมไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องรอจากคลองทางนู้นครับ
ค่ะ แต่ตรงนู้นตักได้เลยไหมคะ โอเค เออ เมื่อกี้เราจอดข้างทางก็ได้เนาะ ไม่ต้องไปเข้ามาในนี้ เออ จุดประสงค์เราจะมาดูแต่น้ำพุอย่างเดียว ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ชาวบ้านเขามีรายได้ด้วย โอเคเลย
อันนี้เขาให้รีบ
เราจะได้ชิมไหมเนี่ย
เขาไม่ได้รีบ ทางโน้นก็ให้ออกน้อยๆก็พุ่งสูงแบบเดียวกัน
ถ้าถ้าจะกินต้องไปกินตรงไหนคะ
ข้างในไม่ใช่เหรอแข็ง
ตรงนี้เหรอคะ แล้วตรงนู้นไปกินได้ไหมคะ ตรงนู้นกินได้ไหม
ก็น่าจะแต่เขาให้กินก็กินได้สิ
เหรอ
กลัวข้างเคียงมีป่ะผลข้างเคียง
เราก็ข้ามมาแล้ว ไม่รู้ได้ไม่ได้เราก็ข้ามมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราโอ้ตัวเราเองบ้างดีกว่า อันนี้ น้ำพุโซดา อำเภอห้วยกระเจานะคะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยไม่เห็นหน้า ใส่แมส เอาเถอะเนาะ โควิด ต้องระวังไว้ก่อน อ๋อ ถ้าจะกินต้องไปต่อคิวต่อแถวนะคะ
ขอให้แค่คนละขวด
อุ๊ย ไป ต่อคิวต่อแถว อ๋อ แถวไหนเนี่ย แถวนี้ใช่ไหม โอเค นู่นเขาก็ทำตรงนี้น่าจะเป็นการกรองแล้ว น่าจะสะอาดพอที่จะไปตักโดยตรง เอ่อ จากตรงนู้นนะคะ เราผ่านจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองตักชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
หานิดนึง
ตรงนี้ก็ เขาให้หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งขวดนะคะ ต่อหนึ่งรอบ <laughs> ค่ะ
แบ่งกันค่ะ เพราะว่าน้ำเรามีจำกัดเดี๋ยวปริมาณน้ำจะไม่เพียงพอคนอื่น
แต่อันนี้คือปลอดภัยใช่ไหมคะ
ค่ะ อันค่ะ
โอเค ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ น้ำเราก็จะกรอกว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำโซดา โอ้ย สุดยอดเลย ขอบคุณมากค่ะ
กูอย่าเปิดแม่งหก
น้ำโซดานะ แต่อยู่ในขวดสิง แต่มันจะกินแล้วมันจะซ่าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ไปมาแล้ว ต้องถอดแมสก่อน แล้วก็จะชิม อืม อืม มันก็ซ่าๆดีนะ สุดยอด อยากเอาไปอีกขวดอ่ะ ขออีกขวดดีกว่าเนาะ มีเฉาก๊วย ไอศครีมไผ่ทอง โอ้ ร้อนพอสมควร แต่ไม่เป็นไร ทากันแดดมาแล้ว <laughs> ตรงตรงนี้ ตรงนี้เราจะได้สัมผัส สัมผัส สัมผัสน้ำได้ใกล้นิดหนึ่ง เย้เย้เย้มาแล้วก็ต้องมาให้ครบนะคะ
ไปเอานู้นอะรสรสชาติอย่างอ้วกเลย
<laughs> เด็กบอกรสชาติอย่างก็อ้วกอ่ะ ไม่ขนาดนั้นนะคะ แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนนะคะ อันนี้กินได้เหรอ ห้ามลงตักน้ำ นี่เขามีแก้วบริการ <laughs> ค่ะ อันนี้อันนู้น ยังไง ตรงนู้นมันกองแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ได้กองอะคะ
ไม่ได้กองค่ะ กินได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ น้ำโซดาอีกหนึ่งจุดที่ชิมได้นะคะ แต่เขาบอกว่าอย่าทิ้งนานก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเพราะอะไร
มันยังไม่ได้ผ่าน
มันมันซ่ากว่าไหม มันซ่ากว่าตรงนู้นไหมคะ
กว่าค่ะ
อ๋อซ่ากว่าใช่ป่ะ
การฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ
มันก็เลยจะทานเยอะไม่ได้
อ๋อ แค่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็เลยทานเยอะไม่ได้ ได้แค่ชิมนะคะ อย่าไปกินจริงจังนะคะ กินจริงจังแล้วจะไม่ค่อยปลอดภัย โอเค ขอบคุณน้องที่ให้ข้อมูลนะคะ อ่ะ อันเนี้ยจะซ่ากว่าอันนู้น สุดยอด จะลองดูดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้งนิดหน่อยนะคะ เขาบอกว่า อุ้ย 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 มันซ่ากว่านะคะ มันซ่ากว่า มันซ่ากว่าอันที่กรองแล้ว โอ้ย มันไม่มา ได้แล้ว ได้แล้ว ชุ โห แมสก็ยังไม่ได้เปิด เด็ก เด็กบอกว่ากินเหมือนน้ำอ้วก ไม่รู้ว่าเด็กมันเคยกินน้ำอ้วกเปล่าไม่รู้นะ
อันนี้มีของพี่เหรอ
โอ้ ความลึก ความลึกเท่าไหร่นะตรงนู้นอะ
สามร้อยสามเมตร
สามร้อยสามเมตรนะคะ น้ำพุตรงนู้นนะคะ ส่วนจุดนี้กี่ กี่เมตรอะ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบเมตรนะคะ ความลึกในการเจาะลงไปนะคะ คุณผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมคะ เราไปชิมมาแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าอะไรไหมคะ มันชิมได้ แต่กินแล้วไม่ไหวนะคะ มัน มันมีกลิ่น กลิ่น กลิ่นแบบ คือมันยังไม่ได้ผ่านการกรองอะค่ะ น้ำมันก็จะมีกลิ่นนิดๆนะคะ มีกลิ่นที่
ไม่ค่อยโอเคอะค่ะ
อ่าฮะ ก็ถ้า ถ้าจะแนะนำนะคะ ควรไป ไปตรงจุดนู้นลองแล้วจะโอเคที่สุดเลยนะคะ ก็มาแล้วก็ให้รู้นะคะว่าจุดไหนน้ำเป็นอย่างไรนะคะ เผื่อ เผื่อว่า เอ่อ ท่านที่ยังไม่เคยมานะคะ จะได้เป็นข้อมูลสำหรับการเข้ามาชมนะคะ เข้ามา เอ่อ เยี่ยมชมท่องเที่ยวนะคะ ในแหล่งน้ำพุ น้ำแร่โซดา อำเภอห้วยกระเจานะคะ จังหวัดกาญจนบุรี เอ่อ จากธรรมชาติ เขาบอกว่าสัมผัสรสซ่าจากธรรมชาติ
ที่ดีที่สุดในประเทศไทย
เราก็ได้น้ำโซดามาแล้วค่ะ นะคะ ทีนี้เราจะมาลองทำ เอ่อ น้ำผึ้งมะนาวโซดา แล้วก็น้ำโซดา น้ำแร่โซดาเมลอนนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวสูตรแรกนะคะ จะเป็นสูตรแบบน้ำโซดาปกติค่ะ น้ำแร่โซดานะคะ เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันดูว่าอะไรรสชาติเป็นยังไง จะมีความซ่านิดๆแล้วก็ความเย็นของน้ำแข็งนะคะ ก็สดชื่น นี่นะคะ ทีนี้มาสูตรของน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ นี่เป็น signature นะคะ ในสำหรับสูตรวันนี้นะคะ อืม กินแล้วชุ่มคอค่ะ มีความซ่าของโซดานิดๆ อร่อยมากเลย นี่สูตรสุดท้ายนะคะ เป็นเมลอนที่ได้มาจาก เอ่อ ตลาดนิดนึง ก็มาใส่น้ำโซดาแล้วก็น้ำแข็งนะคะ ว่าสูตรนี้จะเป็นอย่างไร โอ้ มีความหอมมากค่ะ ถ้าได้นมสดอีกสักนิดหนึ่งน่าจะโอเคมากๆ